สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้จะพามาชมพระพิจิตรหรือพระยอดขุนพลกรุวัดทำเลไทยนะครับนี่ เป็นพระที่น่าสนใจนะ หลวงพ่อกันปลุกเสกนะครับนี่จริงๆไม่ต้องไม่ต้องใช้ชื่อหลวงพ่อกันก็แบบสุดยอดนะนะ หลวงพ่อฟักวัดทำเลไทยนะเป็นผู้จัดสร้าง ท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดทำเลไทยนะได้ได้ดำริจัดสร้างไว้นะครับนี่ แล้วก็มีเกจิอีกสี่ท่านนะครับเนี่ย เกจิอีกสี่ท่านก็ไม่ธรรมดานะ ท่านที่หนึ่งก็หลวงพ่อกันนะหลายคนรู้จักกันอยู่แล้วนะลองมาก็ หลวงพ่อฟักนะครับ อดีตเจ้าวาดองค์แรกของวัดทำเลไทย และอีกท่านที่สามก็ หลวงพ่อเขียววัดท้ายน้ำนะครับ สุดยอดไหมชื่อนี้หลวงพ่อเขียววัดท้ายน้ำไม่ธรรมดานะครับ และอีกสองท่านก็ หลวงปู่บุญวัดช่างทองนะท่านนี้ก็ สุดๆนะ แล้วก็ อีกท่านหนึ่งท่านสุดท้ายชื่อ หลวงปู่ลือวัดทำเลไทยนะครับอันนี้ก็ไม่ธรรมดานะเป็นอดีตเจ้าอาวาสองค์ที่สองของวัดทำเลไทยนะครับนี่ โอเคนะมาดูองค์พระเลยดีกว่าเนี่ย วันนี้ผมนำเสนออยู่มันจะมีอยู่สี่เนื้อหานะ พระพิจิตรกุวัดทำเลไทยอ่ะ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเขาไม่ได้มีเนื้อหาเดียวนะครับบางคนนี่ถ้าไม่แดงไม่เอาเลยถ้าถ้าไม่แดงนี่มองเป็นเก๊เลยซึ่ง พระเขา มีหมดนะทั้งแดงผิวรุ้งผิวปลอด แล้วก็ผิวกลับดำอย่างเงี้ยเนี่ยผิวดำๆด้านๆอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็มีทั้งขึ้นปลอดแล้วก็สนิมแดงอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ขึ้นปลอดแล้วก็มีสนิมแดงเนี่ยเนี่ยดูผมจะพาให้ชมเลยนะ เอาให้ชมองค์แรกก็คือแบบ ผิวสนิมแดงเลยนะครับเนี่ยผิวสนิมแดงจะเป็นผิวที่ดูง่ายและนิยมที่สุดนะครับนี่ ผิวสนิมแดง เป็นผิวที่ดูง่ายและนิยมที่สุดนะนี่เรามาดูกัน สี่องค์นี้ผมนำมาเสนอนี่คือพิมพ์เดียวกันหมดนะเนี่ยเป็นพิมพ์เดียวกันหมดเลย ผมเอาพิมพ์เดียวกันหมดเลยมานำเสนอจะได้ทำความเข้าใจกันง่ายๆนะครับ เนี่ยพิมพ์เดียวหน้าตาท่านจะแบบเดียวกันหมดเลย สนิมแดงนี่จะเป็นผิวที่ดูง่ายนะครับเนื้อหาดูง่ายง่ายที่สุดเนี่ย ผิวพรรณเขาจะแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นปะขึ้นสนิมแดงสนิมแดงเขาจะเป็นจ้ำๆแบบนี้เลยนะ สนิมแดงเขาจะเป็นจ้ำๆ บางองค์แบบแดงเต็มองค์ก็มีนะครับ จะแดงเป็นจ้ำๆนี่นี่ส่วนมาก ผิวเขาจะมีรอยเขาเรียกอะไรรอยรอยเซตตัวของ ของโลหะนะครับ ที่ในวงการพระเขาเรียกลายตามุ้งนะ ลายตามุ้งจะชัดเจนนะถ้าเป็นสนิมแดงอ่ะ ถ้าเป็นผิวสนิมแดงนะ ผิวสนิมแดงลายตามุ้งจะชัดเจนเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยด้านหน้า ลายตามุ้งจะขึ้นชัดเจนมากเลย และด้านหลังนะดูด้านหลัง เดี๋ยวนะนี่ ด้านหลังลายตามุ้งอย่างนี้เห็นไหม ก็จะขึ้นชัดเจนมากเลยสนิมแดงก็จะขึ้นเป็นจ้ำๆจุดๆ แล้วก็เป็นรอยแบบเนี่ย ถ้า ถ้านักเล่นพระเนื้อชินเนี่ยก็จะเรียก เรียกรอยแบบเนี้ยเป็นเส้นเส้นเส้นเนี่ยเขาเรียกรากผักชีนะครับรากผักชี ผมสันนิษฐานว่าเกิดจากการใช้วัสดุอะไรบางชนิดกดเข้าไปนะครับกดพิมพ์เพื่อให้พิมพ์ลึกชัดนะ เนี่ยไอ้ลาย ลายที่แบบเหมือนลายรอยย่นรอยอะไรพวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่ใช่รากผักชีนะอันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งนะ น่าจะใช้วัสดุชนิดหนึ่งอะ ซึ่งผมสันนิษฐานว่าเป็นกระดาษสาสมัยโบราณนะครับสมัยเก่า ที่เขาเอาห่อวัสดุอะไรที่หน้าเรียบ ห่อไว้แล้วเวลา เวลาเทพระเข้าไปแบบเนื้อโลหะกำลังเริ่มเริ่มเซตตัวเริ่มร้อนเขาก็ใช้เนี่ยกระดาษสาที่ห่ออะไรวัสดุอะไรสักอย่างเนี่ย เอาจุ่มน้ำมันแล้วก็กดลงไปนะครับเพื่อที่จะให้พระกดเพื่อที่จะให้ด้านหน้าของพระพิมพ์อ่ะคือคมชัดลึกนะครับเนี่ย ถ้าเป็นพระสนิมแดงเขาจะเห็นรอยพวกนี้ชัดมากนะเนี่ย ถ้าเป็นผิวสนิมแดงนะ เขาจะเห็นชัดมากเห็นปะ แต่ถ้าเป็นเนื้อที่แบบผิวประดอดอะ รอยสนิมแดงไอ้รอย รอยพวกรอยรอยเกล็นพวกนี้จะเห็นเห็นน้อยนะต้องแบบ มันก็ขึ้นอะแต่ ต้องสังเกตดีๆอะขึ้นน้อยมาก แต่คนบอกแล้วทำไมมัน กรรมวิธีการการสร้างมันเหมือนกันทำไม รอยเกล็นรอยตามุงมันขึ้นไม่เหมือนกันมันมันขึ้นน้อย ก็อยู่ที่มวลสารครับ อยู่ที่ส่วนผสมนะเนี่ยองค์ที่ขึ้นนี่เห็นแบบไหนมีนะเนี่ยเนี่ยใครว่าไม่มีมีนะ สาเหตุที่เขาขึ้นน้อยอ่ะไอ้รอยตามุงพวกนี้ที่เห็นไหมเนี่ย ที่รอยตามุงขึ้นน้อยใน ในเนื้อหาที่เป็นผิวประหลอดอ่ะเพราะส่วนผสมนะครับ มันมีผลนะครับเนี่ย รอยตามุงเนี่ย ลายตามุงเนี่ยก็คือถ้าเรียกเรียกตามชื่อศัพท์เชิงช่างอ่ะทางวิทยาศาสตร์ก็คือ รอยเกรนโลหะนะครับรอยเกรนโลหะก็คือการเซตตัว มันคือลักษณะการเซตตัวของโลหะโลหะที่ผสมกันมากกว่าสองชนิดนะครับเนี่ย โลหะที่ผสมกันมากกว่าสองชนิด ส่วน ไอ้ไอ้อย่างเนี้ยเนี่ยเขา การผสมของโลหะเขาลงตัวไงก็เกิดรอยรอยตามุงกันรอยเซตตัวแบบนี้เนี่ยมันก็จะเห็นได้ชัด แต่ผิวประหลอดเนี่ย พวกผิวประหลอดกับผิวลุ้งอ่ะคือรอยเซตตัวเขาจะ เกิดน้อย บางองค์ขึ้นมันจะขึ้นเป็นเซตตัวแบบว่าเป็น เป็นเกล็ดเกล็ดเป็นยุบยิบยุบยุบยิบอะพูดไม่ออกพูดไม่ถูกว่าเป็นลักษณะไหนเรียกเรียกไม่ถูกไงแต่ถ้าลักษณะแบบนี้เขาเรียกลายตามุงนะ พวกผิวมันจะขึ้นน้อยนะเนี่ย แต่ถ้าเป็นสนิมแดงขึ้นชัดเจนมากเลย ถ้าเป็นผิวสนิมแดงจะชัดเจนมากทั้งหน้าทั้งหลัง เห็นปะ ผิวสนิมแดงนี่บางองค์ขึ้นแบบ ขึ้นไขหนองเลยนะนี่ องค์นี้ไขหนองก็ขึ้นนิดนึงนี่เห็นไหมเป็นจุดเจนนิดเดียว มักจะเป็นสนิมแดงเนี่ย แล้วก็นี่ จะมาดูผิวถ้าผิวดำๆอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยผิวดำๆด้านๆอย่างเงี้ยนะเนี่ย ขึ้นนะมีสนิมแดงเนี่ยเห็นปะเนี่ยสนิมแดงขึ้นเป็นจ้ำนิดนึงนิดนึงนี่ นิดนึง นี่รอยเกรนเกรนโลหะนี่รอยเซตตัวเนี่ยที่เราเรียกว่าลายตามุ้งเนี่ยมีนะด้านหน้าเห็นปะเนี่ย ลายตามุ้งขึ้นนะ ตรงเข่าหลวงพ่อนะครับเนี่ยมีลายตามุ้งชัดเจนแถวเนี้ย ลายตามุ้งผมสังเกตนะถ้าด้านหน้าถ้าขึ้นเนี่ยเขาจะขึ้นเนี่ยช่วงช่วงเอวช่วงเข่าช่วง ช่วง พระบาทหลวงพ่อนะครับลายตามุ้งนะแต่ด้านบนไม่ค่อยจะขึ้นนะงงเหมือนกัน เพราะอะไรผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เขาจะขึ้นในช่วงเนี้ยเนี่ยเห็นปะเนี่ย สนิมแดงสนิมแดงก็ขึ้นเป็นจ้ำๆ บางคนเห็นผิวอย่างนี้นี่เขาไม่เอาเลยเขามองเป็นเก๊แต่ซึ่งจริงๆมันแท้นะ ผมเสียดายมากนะกับคนที่มองผ่านคุณค่าตรงเนี้ยมองไม่เห็นค่า พระแท้แค่ไม่แค่เป็นพระไม่สวย เนี่ย แค่เป็นพระไม่สวยผิวไม่สวยเฉยๆ เนี่ยไปเนี่ยดูด้านหลัง นี่ ลายตามุ้งนะเนี่ยอันนี้ผิวสนิมแดงขึ้นเป็นจ้ำองค์นี้ขึ้นนะไม่ได้ไม่ใช่ไม่ขึ้นขึ้นหน่อยเดียวแต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าไม่ลงกล้องมันจะดูไม่เห็นไม่เห็นสนิมแดงเลย แท้ดูง่ายมากนะครับเนี่ย แล้วมาดูองค์ที่เป็นผิวนี่ผิวสามเขาเรียกสามลักษณะเลยทั้งทั้งผิวประหลาดทั้งตามุ้งทั้งผิวกลับด้านนะผิว ผิวดำดำด่างดำด้านนะครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยผิวประหลอดเห็นปะเนี่ย ผิวประหลอด ผมว่าน่าจะเกิดจาก เนื้อหาผสมดีบุกนะครับ ส่วนผสมของดีบุกเยอะ ถึงเกิดถึงเกิดแบบเนี้ย ถ้าองค์ไหน ส่วนผสมดีบุกเยอะแล้วไป ไปอยู่ในกรุนี่คืออยู่บนบนอย่างเงี้ยก็จะเจอความชื้นน้อยอะเพราะว่าผิวประหลอดก็ขึ้นเต็มเลยนะ ผิวประหลอดก็จะเยอะ แต่องค์นี้ผิวประหลอดก็ ส่วนผสมดีบุกอาจจะเยอะแต่ไม่เยอะมากเท่าไหร่ แล้วเขาการการการบรรจุกู่เขาอยู่รวมด้านล่าง ก็อาจจะเกิดสนิมแดงขึ้นบ้างเนี่ย สนิมแดงขึ้นบ้างนะครับ บ้านนี้สนิมแดงนี่ เนี่ยรากผักชีนะเกิดจากการกดนะใช้วัสดุกดเข้าไปนะจะเกิดรากผักชีอันนี้ไขหนองขึ้นไขหนองขึ้นมั่งนะนี่เห็นปะ นี่นะครับอันนี้ผิวประหลอดนะนี่มีสนิมแดงนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะเนี่ยสนิมแดงขึ้นตรงสังกตินะเห็นปะ ผิวประหลอด พระ ลักษณะการตัดนะเขาไม่ได้เท จะว่าไงผมว่าน่าจะเททีละองค์นะไม่ได้เทเป็นแผ่นหรอกเนี่ย เททีละองค์แล้วมา ค่อยๆมาตัดกรรไกรตัดเล็มขอบที่เกินนะ น่าจะเททีละองค์มากกว่าแล้ว บางองค์อ่ะไม่มีรอยตัดนะเหมือนเทพอดี แบบเกินนิดหน่อยก็เอากรรไกรมาเล็มๆๆออก เขาจะไม่ใช้จิวสิวสับนะเขาใช้ใช้กรรไกรตัด แท้หมดนะครับ พระแท้หมดเลย ทั้งสนิมแดงทั้งผิวประหลอดผิวผิวกลับดำด้านเนี่ยคือแท้หมดเลยเพียงแต่เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า สนิมแดงนิยมสุด ถึงเขาถึงซื้อหากันเซียนพระเขาถึงซื้อหากันแต่สนิมแดง ซื้อแต่สนิมแดงนะแต่ผิวประหลอดผิวอะไรไม่ได้รับความนิยมนะครับ ราคาก็อาจจะ drop ลง ส่วนที่วัดยังเหลือให้บูชาอยู่นะครับใครสนใจไปไปที่วัดไปขอบูชาจาก หลวงพี่พงษ์เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันนะครับไปขอบูชาได้นะครับมีมีให้บูชาที่วัดบูชาองค์ละร้อยเอ้ยองค์ละ องค์ละห้าร้อยนะครับ ที่วัดบูชาองค์ละห้าร้อยไปขอบูชาจากท่านได้นะ โอเคครับสวัสดีครับ